นี่ไม่ใช่ภาคเหนือ แต่นี่คือจังหวัดยะลา ทุกคนเคยไปกันไหมครับ กรมการพัฒนาชุมชนดำเนินโครงการพัฒนาเส้นทางชุมชนท่องเที่ยว OTOP Nawatwithi ภายใต้แนวคิด อินท้องถิ่น อิน Nawatwithi ชุมชนท่องเที่ยว OTOP Nawatwithi บ้านจุฬาภรณ์พัฒนา 11 ตำบลบาระ อำเภอกะบัง จังหวัดยะลา อยากจะบอกนะครับว่าชุมชนจุฬาภรณ์พัฒนา 11 เนี่ยตั้งอยู่ในเขตพื้นที่ป่าสงวนแห่งชาติ หรือว่าป่ากระบังนั่นแหละครับ ชาวบ้านที่นี่ก็จะเป็นชาวไทยมุสลิม ซึ่งชาวบ้านส่วนใหญ่เนี่ยก็ทำไร่ทำสวนหรือว่าทำงานจักสานที่นี่เนี่ยจะมีเรื่องราวทางประวัติศาสตร์ของชาวมาลายู แล้วก็พรรคคอมมิวนิสต์มาลายาที่เขายุติการต่อสู้ไปแล้วนะครับ ซึ่งปัจจุบันบ้านจุฬาภรณ์พัฒนา 11 เนี่ยได้รับการอุปถัมภ์ภายใต้การดูแลแล้วก็ช่วยเหลือของสถาบันวิจัยจุฬาภรณ์และที่สำคัญครับได้พัฒนาพื้นที่ตรงนี้ให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวอีกด้วย จะมีความสนุกอะไรรออยู่บ้าง แล้วก็กิจกรรมอะไร ไปครับไปกับอินกันเลย จุดแรกนะครับ พอเรามาถึงชุมชนเนี่ยชุมชนก็พาเรานะครับเข้าไปพิพิธภัณฑ์คอมมิวนิสต์มาลายา ซึ่งตรงนี้นะเราก็จะเห็นประวัติและก็ความเป็นมานะ หรือแม้กระทั่งการต่อสู้ต่างๆ การเอาตัวรอดต่างๆ ของแม่ๆพ่อๆชาวบ้านในชุมชน ซึ่งเอาจริงๆมันเป็นประวัติที่ไม่ค่อยได้เห็นที่ไหนนะ ซึ่งที่นี่เขาก็เก็บรวบรวมไว้ให้ในพิพิธภัณฑ์เรียบร้อยแล้ว จากนั้นเราก็นั่งรถต่อนะครับขึ้นไปที่จุดชมวิว ไปดูทะเลหมอกกัน เอาจริง ๆ นะ จังหวะตอนที่นั่งรถขึ้นไปเนี่ย คิดว่าอยู่บนดอยนะครับ คิดว่าอยู่ภาคเหนือเลย feel มันคือแบบนั้นเลย แล้วลมเนี่ยก็คือเย็นมากๆนะครับ พอขึ้นไปนะก็คือบรรยากาศดี เราจะเห็นวิวหมู่บ้าน เห็นวิวชุมชนทั้งหมู่บ้านเลย แล้วที่นี่ก็ไม่ใช่ชุมชนใหญ่ ๆ นะครับ เป็นชุมชนเล็กๆ น่ารัก และบรรยากาศก็คือดี ได้จิบกาแฟตอนเช้าก็คือ โอ้โห ฟินสุดๆ จิบกาแฟเรียบร้อยก็ลงกันไปต่อกันที่กลุ่มจักสานครับ หลายคนเนี่ยอาจจะคุ้นเคยกับงานจักสานที่เราเห็นตามภาคตะวันออกนะ หรือว่าภาคเหนือ แต่จริง ๆ แล้วเนี่ยภาคใต้ของเราที่จังหวัดยะลาที่ชุมชนจุฬาภรณ์พัฒนา 11 เนี่ยเขาก็มีเช่นเดียวกันนะ ด้วยความที่ในชุมชนนี้ครับเขามีการปลูกไผ่เป็นจำนวนมาก
พอมีไผ่มากในชุมชนนะครับ ชาวบ้านเนี่ยก็เลยเอามาทำเป็นงานจักสานมาเป็นของใช้สวยๆน่าใช้มากๆ จนเกิดเป็นกิจกรรมให้กับนักท่องเที่ยวได้ร่วมสนุก แถมยังมีผลิตภัณฑ์ชุมชนให้เราได้เลือกซื้อกลับบ้านอีกด้วยนะครับ
อินเห็นเนี่ยบอกเลยว่าช้อปปิ้งไม่ได้ทุกคนครับ
อด
ได้กลับบ้านมาหลายอันเลยนะครับ อินว่าใครเนี่ยที่ชอบงานแบบงานประดิษฐ์งาน handmade แบบนี้ต้องชอบกิจกรรมนี้แน่ๆ เสร็จกิจกรรมจากกลุ่มจักสานเราก็เดินทางกันต่อครับไม่ไกลนะครับ ซึ่งตรงนี้ก็จะเป็นจุดที่มีอนุสาวรีย์วีรชนอยู่นะครับผมของกลุ่มคอมมิวนิสต์มาลายานั่นเองชแวบไปแป๊บเดียวนะครับมองไปทางขวา
เป็น
ตรงนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเส้นทางครับผมที่เราเอาไว้ศึกษาธรรมชาติ เราไปปุ๊บก็จะมีพี่ๆนะครับที่มาคอยนำทางมาคอยอธิบายกิจกรรมที่กำลังจะเกิดขึ้น ซึ่งสิ่งที่เรากำลังจะไปทำนะ ก็จะมีการศึกษาเส้นทางธรรมชาติ รวมถึงจะมีการพาเราเนี่ยไปยิงลูกกระสุนเมล็ดพันธุ์จากธรรมชาติด้วยนะครับ ก็อธิบายเสร็จสรรพเรียบร้อยเขาก็จะพาไปศึกษานะ อย่างที่อินบอกเลยว่าชุมชนเนี้ยเขามีไม้ไผ่อยู่เยอะนะครับ ตลอดข้างทางเนี่ยก็จะเจอแบบไผ่อยู่เยอะมากๆ เดินไปได้สักพักเดียวครับผมก็จะไปถึงจุดที่เราเนี่ยจะได้ปั้นเมล็ดกระสุนกันแล้วนะครับ ซึ่งพ่อๆแกก็จะให้เราใส่เมล็ดกระสุนนะครับเป็นลูกกลมๆแบบนี้เลยครับผม แล้วเราก็ยิงเข้าไปในป่า สุดท้ายน้องก็จะเกิดขึ้นมา
เป็นต้นไม้สูงใหญ่แล้วก็เป็นร่มเงาให้กับเราด้วย
เสร็จจากตรงนี้หายเหนื่อยก็ไปกินของอร่อยกันต่อ ที่นี่เขามีกิจกรรมการทำซาลาเปาด้วยนะ มีหลายไส้เลยไส้มะพร้าวที่อินกำลังฉีกเนี่ย อร่อยมากเลยครับทุกคน เสร็จจากซาลาเปาก็ไปทำอาหารกันต่อครับทุกคน เมนูนี้นะเป็นเมนูที่บอกเลยว่าแสดงถึงความอุดมสมบูรณ์ของชุมชนจุฬาภรณ์พัฒนา 11 จริง ๆ นั่นก็คือยำผักกูด แล้วก็ใส่ด้วยตัวของขนุนนะครับที่แบบยังไม่สุกดีเอาไปต้มมาเรียบร้อย แล้วก็จะคลุกเคล้ากับน้ำยำกะทิที่ใส่เนื้อปลามาด้วย จังหวะคลุกเคล้านี่คือกลิ่นโชยมาเลย พอจังหวะชิมไปแล้วนะ อินบอกเลยว่านี่คือยำผักกูดที่ไม่เหมือนสูตรที่ไหนรสชาติเปรี้ยวเค็มหวานคือมาครบแถมความครีมมี่จากกะทิมาด้วย
รส
และนี่ก็คือความน่ากินนะครับของเซตเมนูอาหาร
และ
ที่กรมการพัฒนาชุมชนเนี่ยลงมาพัฒนาเพื่อใช้ในโปรแกรมท่องเที่ยวชุมชน หลังจากที่เราร่อยไปกับเมนูนี้แล้ว
ก็ไปดูการผลิตน้ำผึ้งชันโรงกันต่อ เจ้าตัวเล็กๆแบบนี้ครับเขาทำหน้าที่ในการสร้างหรือว่าผลิตน้ำผึ้งให้ได้เป็นขวดแบบนี้
และเนี่ยครับก็เป็นหนึ่งในผลิตภัณฑ์นะครับที่กรมการพัฒนาชุมชนเนี่ยลงมาพัฒนาเป็นยังไงครับ แต่ละกิจกรรมเนี่ยน่าสนใจมากๆ อินอยากชวนทุกคนเนี่ยมาเที่ยวที่นี่มากๆเลยนะ บ้านจุฬาภรณ์พัฒนา 11 ตำบลบาระอำเภอกระบังจังหวัดยะลา อาหารอร่อยกิจกรรมสนุกมีพิพิธภัณฑ์คอมมิวนิสต์มาลายาให้ศึกษาด้วย ใครอยากมาที่นี่ติดต่อชุมชนได้ตามนี้เลย หรือว่าอยากจะได้ข้อมูลข่าวสารของชุมชน ตามนี้เลยนะครับ